คุณแม่อันบอกว่า 1.5 ขวบนมแม่ล้วน แม่จะหยุดปั๊มนมให้เข้าเต้าอย่างเดียวน้ำนมจะถึง2ขวบไหมคะ ถ้าแม่ให้ลูกดูดนมทุกวันทุกคืน นมจะมีให้ลูกกินจนกว่าลูกจะหยุดดูดนม จริงค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ให้ลูกดูดทุกวันเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน เช้าเย็นก่อนนอน เช้าเย็น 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 ถ้าตราบใดที่ลูกยังดูดนม น้ำนมจะมีการสร้างมาเสมอตลอด ถ้าสมมติ2ปีลูกยังดูด นมก็ยังมี 3 ปีลูกยังดูด นมก็ยังมี 4 ปีลูกยังดูด นมก็ยังมี 5 ปีลูกยังดูด นมก็ยังมี 6 ปีลูกยังดูด นมก็ยังมี เพราะนมตราบใดที่มันออกจากเต้านมค่ะคุณแม่ขา เมื่อไหร่ที่น้ำนมออกจากเต้า สมองจะเข้าใจว่าต้องการมัน เพราะเธอเอาฉันออกไป เธอต้องการฉัน ฉันสร้างกลับคืนมานะ I love you นะคะ เธอเอาน้ำนมออก อุ๊ย เธอต้องการฉัน ฉันสร้างนมมาให้เธอนะ I love you เธอเอาน้ำนมออกสมองเข้าใจว่าเธอต้องการฉัน ขอบคุณค่ะคุณแม่มิมี่นะคะเนาะ ฉันก็สร้างมาให้เธอ I love you ดังนั้น คุณแม่ตราบใดที่ยังคงเอาน้ำนมออกจากเต้า สมองมันจะเข้าใจว่าฉันคือคนสำคัญ ฉันจะสร้างนมกลับมาให้เธอเสมอ I love you สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณมิมี่นะคะ อินยพัฒน์อ่านผิดกับขออภัยนะคะเนาะ โอเคไหม งงไหมคะ